ผมคิดว่ากลุ่มที่ที่น่าเลือกนะครับตอนนี้จะเป็นกลุ่มจำนำทะเบียน นะครับกลุ่มที่ปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนก็ตัวหลักๆเลยฮะพวกTIDLOR
เพราะ
MTC สวัสดิ์พวกนี้พื้นฐานกิจการนะครับรวมถึง progress ในการขยายกิจการต่างๆของเขาเนี่ย เขาทำได้ตามเป้าหมายตามที่ commit ไว้ กับนักลงทุนตั้งแต่ ไอ พี โอ นะครับนะครับเมื่อก่อน MTC นี่เทรดอยู่ พี อี ยี่สิบ ยี่สิบห้า เท่าตลอดนะครับตอนนี้เนี่ยโดน sell off ลงมาเนี่ย พี อี เหลือ สิบห้า เท่า นะครับ
อืม
เราไปดึงกราฟในอดีตนะฮะ ไม่เคยมีช่วงไหนที่ พี อี ต่ำขนาดนี้อันนี้คือเป็นช่วงใหม่ที่เป็น historical low แล้วกัน นะครับ
เอาละครับคุณไอซ์ครับถ้าจะให้เลือก Top Pick ในกลุ่ม Finance เนี่ยจะมาจาก sector ไหนครับคุณไอซ์
โอเคก็ผมคิดว่ากลุ่มที่ที่น่าเลือกนะครับตอนนี้จะเป็นกลุ่มจำนำทะเบียน นะครับกลุ่มที่ปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนก็ตัวหลักๆเลยฮะพวกTIDLOR
เพราะ
MTC สวัสดิ์พวกนี้นะครับเหตุผลก็เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเราเห็นจากภาพใหญ่ก่อน เราเห็นรายได้ฝั่งเกษตรกรเนี่ยหรือ Farm Income เนี่ยดีขึ้นต่อเนื่องนะครับเดือนพฤษภาที่โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นฐานลูกค้าหลักของกลุ่มนี้ นะครับดังนั้นในฐานลูกค้ายังมียังมีรายได้ที่ดีนะครับ สองก็คือว่า ตัวการเติบโตของสินเชื่อเนี่ย segment นี้เป็น segment ที่เติบโตได้ดี ในภาวะเศรษฐกิจที่มันโตช้า นะครับเพราะว่าคนเองก็ก็ต้องการเงินแหละ นะครับไปไปทำจับจ่ายกิจกรรมแล้วก็โตช้าก็ยังดีเพราะว่ายังหมุนเวียนนำเงินกลับมาชำระหนี้ได้บ้างนะครับ อ่าส่วนที่สามก็คือเป็นกลุ่มที่ผมมองว่าโดนโดนตลาดเนี่ย sell off ลงมาเยอะที่สุด นะครับในเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเอ่ยหรือว่าภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่โดน sell off ลงมาเยอะจนปัจจุบันเนี่ย พี อี เฉลี่ยของกลุ่มนี้สามตัวใหญ่เนี่ยอยู่ที่สิบหกเท่า นะครับในอดีตเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบเท่านะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตประมาณสักลบหนึ่ง
ต่ำไหม
เอส ดี อันนี้ทั้งกลุ่มนะครับ บางตัวต่ำกว่านั้นนะแบบสวัสด์เหลือสิบสองเท่าแล้วอะไรแบบนี้แล้วผมคิดว่า valuation เนี่ยต่ำ พอสมควร นะครับเป็นโซนที่ถ้าใครติดอยู่นะก็ผมคิดว่าถัวเพิ่มไม้นี้เนี่ยก็โอเค นะครับไม่ได้เป็นต้นทุนที่ที่แย่นักนะครับหรือว่าใครยังไม่มีรอผมคิดว่านี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะเริ่มไม้แรกในการเข้าไปเก็บ
อืม
นะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยกลุ่มนี้เองผมคิดว่ากำไรเองเนี่ยค่อยๆผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว ในไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะครับไตรมาสหนึ่งก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว นะครับไตรมาสสองน่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ต่อเนื่องหรืออย่างแย่ก็คือทำได้ square square เท่าๆกันกับไตรมาสหนึ่งที่ผ่าน นะครับ
ครับ นี่คือเหตุผลที่เลือกกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนนะเป็น top pick ใน Finance นะครับ ก่อนจะไปดูว่า อ้าว ที่พูดเมื่อสักครู่นี้ น้ำเสียงเหมือนจะเน้นไปที่ตัวใหญ่ นะถ้าให้เลือกสองจะเป็นใครกันบ้าง ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะ คุณไอซ์ขอนิดเดียว ทำไมคุณไอซ์ไม่เลือก top pick ในกลุ่ม Finance มาจากกลุ่ม เอ เอ็ม ซี หรือบริหารหนี้ล่ะ เข้าเซ็ตห้าสิบก็มีใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องการทำ joint venture กับแบงค์ด้วยอ่ะ story เขาไม่เด่นพอเหรอ คุณถึงไม่เลือกเขาเป็น top pick อะครับ คุณไอซ์เคลียร์ก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับก็ผมคิดว่า story นี้เล่นกันมาครึ่งปีแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ so at the end ในท้ายที่สุดผมคิดว่า สามเจ้าที่อยู่ในตลาด ก็จะได้ เจ วี กับแบงค์เหมือนกันหมด นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าภาพมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะ
อืม
คือถ้าถ้าได้ เจ วี อยู่คนเดียวเนี่ยอันนี้ผมว่าดีนะ คนอื่นไม่ได้ทำ เจ วี เลยอันนี้คือดีเพราะว่าเขาได้ล็อก เอ่อ supply หนี้เสียจากแบงค์แต่ถ้าทำได้เหมือนกันหมด ผมว่าสุดท้ายก็จะแบ่งๆกัน นะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ภาพเอ่อ upside นะครับที่เกิดจาก เจ วี ตรงนี้เนี่ย เรายังไม่ได้เห็นว่ามันจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างมีนัยสำคัญ นะครับเพราะว่าหนึ่งจับได้แค่แบงก์สองแบงก์เท่านั้นแหละนะครับ
อืม
อันที่สองก็คือว่า valuation ของกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในโซนที่ผมว่าค่อนข้างสูงนะ ถ้าเราไปดู พี อี เนี่ยของของทั้ง เจ เอ็ม ที หรือชโยเนี่ยจะอยู่สามสิบกว่าเท่าสามสิบห้าเท่า นะครับเทียบกับภาวะตลาดช่วงนี้นะที่ผมคิดว่าหุ้นที่ high พี อี เนี่ยเราก็ไม่ค่อยกล้าเลือกเท่าไหร่ นะครับ
อืม
การเติบโตเนี่ยทำได้ดีแน่นอนแหละเราคิดว่านะครับแต่ว่า น่าจะอยู่ในราคาไปพอสมควรนะครับดังนั้นประเด็นเรื่อง เจ วี สักผ่านมาสักพักแล้วแล้วเราคิดว่าทุกคนได้กันหมดผมไม่ได้ตื่นเต้นมาก นะครับบางท่านอาจจะอาจจะอาจจะรู้สึกว่ามันคือพลิกชีวิตนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็คือเป็น another way ในการเข้าไปซื้อหนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับซื้อหนี้ผ่านอันนี้นะครับได้กำไรเท่าไหร่ก็ต้องแบ่งแบงค์ครึ่งหนึ่งนะครับมันไม่ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
อืมอืม
นะครับดังนั้นเนี่ยโอเคแหละซื้อหนี้ได้เยอะแต่อย่าลืมหารสอง นะครับดังนั้นผมไม่ได้ตื่นเต้นมากแล้วก็ valuation สูงแล้วก็เลยไม่ได้เลือกนะเลือกตอนนี้อยากเลือกตัวที่ valuation ต่ำๆนะครับแล้วกำไรยังเห็นเริ่มเห็นฟื้นตัวมากกว่า
ครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมไม่เลือก Top Pick Finance มาจากกลุ่ม เอ เอ็ม ซี หรือว่ากลุ่มบริหารหนี้นะครับ ฉะนั้น Top Pick ต้องไม่ใช่ เจ เอ็ม ที ต้องไม่ใช่ แบม และต้องไม่ใช่ชโยนะครับ เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นกลับมา Top Pick ของ Finance ที่คุณไนท์บอกแล้วว่าขอดอกจันไปที่กลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียน ใหญ่ๆก็มี สาม เท่านั้นเอง แต่ว่าขออนุญาตกดดันคุณไอซ์ ขอไม่เกิน สอง คุณไอซ์เลือกใครครับ
ก็ปาดเหงื่อเหมือนกันนะฮะตัวที่ชอบสุดแล้วกันนะครับผมคิดว่าเป็นเงินติดล้อนะครับผู้ชมอาจจะเบื่อนะผมมาทีไรก็เลือกเงินติดล้อตลอด จริงๆแล้วผมคิดว่า ไม่ตัดเรื่องราคาหุ้นออกไปเนี่ยพื้นฐานกิจการนะครับรวมถึง progress ในการขยายกิจการต่างๆของเขาเนี่ย เขาทำได้ตามเป้าหมายตามที่ commit ไว้ กับนักลงทุนตั้งแต่ ไอ พี โอ นะครับผมอัปเดตมาภาพการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าพอพอ activity เปิดเมืองมาแล้วเนี่ยมันมันการเข้าหาลูกค้าลูกค้ามาหาเขาเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือตัวรายได้ค่าธรรมเนียมหลักๆคือจากการขายประกัน นะครับ ก็ยังเติบโตได้ดีนะครับจากโปรโมชั่นที่เขาให้ผ่อนได้สิบ สิบเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนนะครับก็อันนี้เองก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ช่วยเขาได้นะแล้วพอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นกลับขึ้นมานะครับคนเริ่มเดินทาง ประกันภัยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยคนหันไปซื้อชั้นสองชั้นสามนะครับตอนนี้ต่อปุ๊บก็อาจจะมาซื้อชั้นหนึ่งมากขึ้น ticket size มันดีขึ้นนะครับ
อืม
อันที่สามเนี่ยคืออันที่เป็นจุดตายของเงินติดล้อเนี่ยแล้วเป็นข้อที่ทุกคนถามตลอดก็คือ cost to income หรือค่าใช้จ่ายในการบริหารที่เขาเนี่ยค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ
ครับ
MTC หรือสวัสดิ์นะครับต้องบอกว่าตรงนี้คุมได้ดีแล้วค่อยๆปรับลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะยังไม่ต่ำเท่า
อืม
MTC หรือสวัสดิ์นะครับเพราะเขาลงทุนในในพวก คนส่วนกลางฝั่ง ไอ ที เนี่ยไปเยอะนะครับแต่ตรงนี้เริ่มได้ใช้นะแอปพลิเคชันนะครับการออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับต้องบอกว่าก็ทำก่อนไปก่อนคนได้ใช้ก่อนนะครับมันก็เป็น
ครับ
customer experience ที่ดีนะครับ กับส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือว่า ผมเห็นเงินติดล้อเนี่ยลงตามกลุ่มมานะตั้งแต่มีประเด็นเรื่อง คุมดอกเบี้ยเช่าซื้อ นะครับซึ่ง ผมชี้แจงไว้ที่นี้แล้วกันนะฮะว่าเขาไม่มีผลกระทบนะครับเพราะว่า ร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของเขาเนี่ยเขาปล่อยเนี่ยส่วนใหญ่มันอยู่บน license ของแบงก์ชาติ ก็คือ license จำนำทะเบียน
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ใบอนุญาตเช่าซื้อที่สคบจะคุมรอบนี้นะครับ
อืม
เช่าซื้อมีปล่อยบ้างก็จริงแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่เล็กมากๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึงด้วยซ้ำของสินเชื่อทั้งหมดนะครับและปล่อยดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้สูงขนาดแบบ
ครับ
สามสิบถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถึงคุมมาจริงในส่วนที่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับอยู่ดี นะครับดังนั้นต้องบอกว่าเขาไม่มีผลกระทบนะแต่ถ้าดูราคาหุ้นลงมา
อืม
ลงมาตามเพื่อนหมดเลย
ครับ
นะครับดังนั้นก็เลยมองมองว่ามันเป็น timing ที่โอเคแหละคือเขาไม่มีผลกระทบหุ้นโดน sell off ลงมาแล้ว ราคาถูกลงนะครับกำไรยังดีอยู่
ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าตัวนี้ค่อนข้าง safe ที่สุดนะครับ
ครับ คุณไอซ์ครับ สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง คุณไอซ์ไม่ใช่ท่านเดียวนะ ที่เลือกเงินติดล้อเป็นหุ้นเด่นนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโบรกเกอร์เลือกเงินติดล้อเป็นหุ้นเด่น แต่มันสวนทางกับราคาที่ปรับลดลง ลงและก็ลง <laughs> อย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้นะ เพราะฉะนั้นคุณไอซ์คิดว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ โบรกก็เชียร์ว่าเป็นหุ้นเด่นน่าซื้อ แต่ทำไมราคามันลงมาลงตามเพื่อนแหละครับคุณไอซ์หรือเป็นเพราะอะไรครับ เงินติดล้อเนี่ย
เออจริงๆผมผมก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> จะลงทำไมนะครับ ใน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 ความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่า เมื่ออย่างพอเป็นหุ้นใหม่ นะครับแล้วก็นักลงทุนจะเห็น
ครับ
performance มาไตรมาสสองไตรมาสนะครับแล้วก็ so far เนี่ยผมคิดว่าเป็นบริษัทที่ไม่ได้มีข่าวหวือหวาเยอะนะ ถ้าเราลองสังเกต
อืม
peers เนี่ยก็จะมีข่าวหวือหวาเนี่ยจะมี เจ วี มี take over มี spin off เอ่อพูดง่ายๆผมคิดว่าอันนี้ภาพอาจจะไม่เกี่ยวพื้นฐานนะผมคิดว่ามันไม่ค่อยมี story
ครับ
คือเขาก็ทำธุรกิจเดิมของเขาได้ดีแล้วก็เติบโตขยายไปเรื่อยๆ story มีอย่างเดียวคือกำไรดีขึ้น นะฮะผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้มี
อืม
story ให้เล่นมากนักดังนั้นพอ มี story แย่เข้ามาเนี่ยแล้วทั้งกลุ่มลงหมดเนี่ย ตัวนี้ก็เลยลงตามกับเขาไปด้วยอันนี้อันนี้ผมคิดว่าเป็นเหตุผลหลักนะครับอ่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ที่ ที่หลายๆท่านอาจจะอาจจะมองกันคือว่า valuation ของติดล้อเนี่ยเขาจะเทรดอยู่ที่ พี อี ที่สูงกว่า MTC กับสวัสดิ์เสมอ นะครับอย่างอย่างตอนนี้
ครับ
พี อี ก็อยู่ประมาณเกือบยี่สิบเท่า นะครับแต่ MTC เนี่ยอยู่ที่สิบห้าเท่าสวัสดิ์อยู่ที่สิบสามเท่านะครับก็จะแพงกว่านะครับแต่
อืม ครับ
ก็เลยอาจจะทำให้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยกล้าซื้อหรือเปล่ามันแพงกว่านะครับแต่ในมุมผมคิดว่ามันเหมาะสมนะที่จะซื้อขายได้แพงกว่า นะครับเหตุผลก็เพราะว่าการเติบโตเขาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างทำได้ชัดเจน
อืม
นะครับสองก็คือว่าคุณภาพสินทรัพย์หรือว่า เอ็น พี แอล เขาเนี่ยยังไม่ได้เจอปัญหา เหมือนกับ MTC ที่เจออยู่หรือว่าสวัสดิ์ที่อาจจะเจอในอนาคตเพราะเขาปล่อยสินเชื่อฝั่งมอเตอร์ไซค์ที่ค่อนข้าง aggressive เลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็
ครับ
ผมว่าเป็นเป็นสองประเด็นนะเป็นเรื่องแรกคือ story น้อยกับสองก็คือว่า valuation เนี่ยแพงกว่ากลุ่มนะครับ
ครับ เอ่อ ดูเหมือนราคายังต่ำกว่า ไอ พี โอ ด้วยใช่ไหม คุณไอซ์ เออ
ใช่ใช่ใช่ครับว่า ไอ พี โอ เนี่ย เอ่อสามสิบหกเนาะ แล้วก็
เออ
มีจ่ายหุ้นปันผลไปผมเข้าใจว่าจะ dilute มันก็ถ้าราคา ไอ พี โอ น่าจะสักสามสิบสี่ ตอนนี้ก็ discount ราคา
ครับ
ไอ พี โอ อยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะใช่ครับอันนี้ถูกกว่าราคาจองด้วยซ้ำนะครับ
อืม ครับ เอาละครับ นี่คือ Top Pick ในกลุ่ม Finance ที่มาจากสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับ เอ่อ เงินติดล้อจำกัดมหาชน หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อเงินติดล้อเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับ คุณไอซ์ครับ
ครับตอนตอนนี้เราแนะนำซื้ออยู่ราคาเป้าหมายอยู่ที่สี่สิบหกบาทนะครับ
ครับ เป็นปลายปีนี้หรือเป็นปลายปีหน้าครับ สี่สิบหก เนี่ยครับ
ปลายปีนี้ครับ
ปลายปีนี้นะครับ เงินติดล้อนะครับ เอาละครับ ขยับไปถึงรองแชมป์ Top Pick คือเงินติดล้อ แล้วรองแชมป์ตกลงเป็นใคร MTC หรือศรีสวัสดิ์ครับ คุณไอซ์
ครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าผมเลือก MTC นะแต่เป็นตัวที่ มีความเสี่ยงมากกว่าในเชิงคุณภาพสินทรัพย์นะครับแต่ว่าที่เราเลือกเนี่ยเพราะว่า
อืม
valuation เขาค่อนข้างต่ำ นะครับเมื่อก่อน MTC นี่เทรดอยู่ พี อี ยี่สิบ ยี่สิบห้า เท่าตลอดนะครับตอนนี้เนี่ยโดน sell off ลงมาเนี่ย พี อี เหลือ สิบห้า เท่า นะครับเอ่อเราไปดึงกราฟในอดีตนะฮะไม่เคยมีช่วงไหนที่
อืม
พี อี ต่ำขนาดนี้อันนี้คือเป็นช่วงใหม่ที่เป็น historical low แล้วกัน นะครับ ในขณะที่กำไรเนี่ย ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว นะครับแต่ราคาหุ้นยังแบบเลี้ยงๆอยู่แถวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าภาพหนึ่งที่
อืม
MTC ยังทำได้ดีเสมอมาคือการปล่อยกู้การสร้างการเติบโตของพอร์ตสินเชื่อนะครับไตรมาสสองนี่ก็เท่าที่อัปเดตน่าจะโตได้เกิน
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ
ครับ
ไซส์ของพอร์ตสินเชื่อนะครับ year on year นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือฝั่งที่เป็นตัวค่าใช้จ่าย เริ่มคุมได้ดี
อืม
นะครับหลังจากที่ถ้าจำกันได้ไตรมาสสองไตรมาสจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าเขาเพิ่ม
ครับ
incentive ให้พนักงานในเรื่องการทวงหนี้นะครับก็อันนี้เริ่มนิ่งแล้วเริ่มอยู่ตัวแล้วแล้วก็รายได้เริ่มกลับเข้ามานะครับอันที่เป็นประเด็นเนี่ยคือแค่คุณภาพสินทรัพย์ นะครับที่ MTC เองเนี่ยเขาไปปล่อย ตัวสินเชื่อมอเตอร์ไซค์นะครับอันที่สคบจะคุมนั่นแหละแต่เขาไม่มีผลกระทบนะเพราะว่าเขาปล่อยดอกเบี้ยเฉลี่ยไม่เกินยี่สิบสี่ นะครับเมื่อกี้เราคุยกันต้นรายการนะว่า
อืม
กรอบอาจจะคุม ยี่สิบหกถึงสามสิบ นะผมว่า
ครับ
รอดตัวไม่มีปัญหาแต่ปัญหาของเขาคือ เอ็น พี แอล นะครับที่ปล่อยไปได้ปีกว่าๆตอนนี้ เอ็น พี แอล กระเถิบขึ้นมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วและแนวโน้มยังน่าจะขึ้นต่อจากห้าอาจจะเห็นเจ็ดเห็นแปด นะเห็น เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตรงนี้เป็นส่วนที่ที่ยังยังไม่ยังขึ้นไม่หยุดนะครับ
ครับ
แล้วไตรมาสสองเนี้ยก็คงเห็นการตั้งสำรองที่วิ่งตามกันมานะครับทำให้กำไรเนี่ยมันยังโดนกดดันอยู่จากตรงนี้ แต่ผมเชื่อว่าอยู่ในราคาหุ้นมาพอสมควรแล้วนะไม่ใช่มีผมคนเดียวที่รู้ว่ามันจะไม่ดี
อืม
นะครับแต่ว่าผมว่าหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยจะรู้แหละนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าตัวนี้เป็นตัวนึงที่น่าเบ็ดเรื่องน่าน่าเก่งเรื่อง
ครับ
bottom fishing ก็คือว่าลงมาแล้ว valuation อยู่โซนต่ำสุดในในประวัติศาสตร์นะครับกำไรเนี่ยเริ่มยืนได้นะครับหรืออาจจะ year on year เนี่ยโตอยู่แล้ว นะครับแต่เริ่มยืน Q on Q ได้แล้วเริ่มฟื้นกลับขึ้นมานะครับก็เลยคิดว่าตัวนี้ตัวหนึ่งที่ที่เริ่มเริ่มดีขึ้นมา
อืม
ประเด็นสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นข่าวมีการปรับค่าแรงถูกไหมครับกับรายได้เกษตรดีขึ้น นะครับ สองส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เป็นฐานลูกค้าฐานรายได้ของกลุ่มเขาเลย นะครับผมเชื่อว่าปัญหาคุณภาพสินทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยไตรมาสสองเนี่ยไตรมาสสามยังมีอยู่นะแต่ว่าพอค่าแรงเริ่มปรับขึ้นได้นะครับ ราคาสินค้าเกษตรเริ่มกลับมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้แคปไม่ให้ดาวไซด์ตรงนี้มันไปไกลนะครับเพราะกลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยฐานรายได้มันเริ่มค่อยๆดีขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ
อืม ครับ ครับ คุณไอซ์แต่เรื่อง เอ็น พี แอล เนี่ยเคยเป็นจุดเด่นจุดแข็งสำคัญของ MTC เขาไม่ใช่เหรอครับคุณไอซ์ทำทำท่าจะเอาไม่อยู่เหรอ
ทำท่าจะเอาไม่อยู่ฮะ เอ็น พี แอล เนี่ยเมื่อก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้นใช่ไหมฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง
ใช่
ไตรมาสสี่นี่กระโดดมา หนึ่งจุดสี่ ไตรมาสหนึ่งเนี่ย
ครับ
หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะครับ เป้าบริษัทคือคุมให้ไม่เกินสอง ผมว่าไตรมาสสองก็มาแตะแถวสองแล้วเกือบแล้วหนึ่งปลายๆแล้วเกือบสองแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเราเราจะเห็น
ครับ
timing ที่ที่ที่ค่อนข้างหวาดเสียวนิดนึงนะในช่วงไตรมาสสองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าดูแบบนี้รอดูช่วงงบใกล้ๆงบออกนะฮะว่าว่าว่าเป็นยังไงนะครับในในใน scope ไตรมาสสองเนี่ยใช้ timing เนี้ยเป็นช่วงดูว่าหุ้นพอรับข่าวร้ายเข้าไปแล้วเนี่ยอันนี้เก็บเพิ่มนะครับ
ครับ อืมครับเอาละครับ
เอ็นพี แอล ผมว่า ก็ด้วยผมยัง trust ในประสบการณ์นะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะคุมได้ นะครับเพราะว่าอันนี้เขาเพิ่งทำก็จะเจอ เอ็น พี แอล ตามมาก่อนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยบริษัทอยู่มา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีน่าจะค่อยๆหาทางแก้ไขตรงนี้ไปได้
ครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยโดยคุณไอซ์คุณกรกช เสวตร์ครุตมัตเลือก MTC เมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม Finance นะครับ แนะนำซื้อ MTC นะครับเป้าพื้นฐานปลายปีนี้เท่าไหร่ครับคุณไอซ์
โอเคเราให้ไว้ที่หกสิบบาทครับ
หกสิบ บาทนะครับเอาละครับคุณไอซ์นะครับสำหรับ สวัสด์หลายคนยังติดใจเอ๊ะรองแชมป์คือ MTC แชมป์กลุ่มคือเงินติดล้อแล้วเอาศรีสวัสดิ์ไปไว้ตรงไหนทำไมคุณไอซ์ไม่เลือกศรีสวัสดิ์คุณติดใจเขาตรงไหนเนี่ยถึงไม่เลือกเขาเนี่ย
โอเคผมมีสองประเด็นนะครับว่า สวัสดิ์เนี่ยจริงเราคำแนะนำเราก็เป็นซื้อนะครับคุณยุทธนาแต่ว่าอาจจะซื้อน้อยเมื่อเทียบกับ TIDLOR MTC อาจจะเราจะมั่นใจกว่านะครับ เหตุผลที่ยังไม่กล้าเลือกตอนนี้นะครับหนึ่งก็คือว่าผมกลัวเรื่อง เอ็น พี แอล ที่จะตามมาในอนาคต นะครับเมื่อกี้ MTC มันมี pattern มาหนึ่งมาแล้วคือปล่อยสินเชื่อ เช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ได้ระดับหนึ่งสักพักนึง เอ็น พี แอล วิ่งตามขึ้นมานะครับ
อืม
สวัสดิ์ก็ก็ทำแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะครับปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วโตแรงมากนะครับ ไตรมาสหนึ่งนี่ Q on Q ประมาณแบบ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับ
นะผมคิดว่าช่วงนี้ก็โอเคแหละก็ยังได้รายได้อยู่แต่ ผมกังวลว่าในครึ่งปีหลังปีนี้จนถึงครึ่งปีแรกปีหน้าหรือปีหน้า เอ็น พี แอล พวกนี้มันจะเริ่มไล่กลับขึ้นมาแต่เนี้ยมันยังไม่ได้
อืม
มันยังไม่ใกล้พ้น cycle ของ เอ็น พี แอล ขาขึ้น นะครับมันอาจจะยังเป็นช่วงเริ่มต้นอยู่นะครับดังนั้น
ครับ
cycle คนละ cycle กัน MTC นี่เป็น cycle ที่ เอ็น พี แอล มันขึ้นมาแล้ว นะแล้วรอว่าว่าอาจจะใกล้ peak แต่ว่า สวัสดิ์เนี่ยอาจจะเป็นช่วงตีนตีนเขาอยู่อาจจะค่อยๆขึ้นนะครับนี่ประเด็นแรก เอ็น พี แอล cycle ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะมา อันที่สองเนี่ยก็คือ <coughs> แนวโมเมนตัมกำไร นะครับสวัสดิ์ถ้าไปดูเนี่ยเขาตั้งสำรองเนี่ย
ครับ
น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับคนอื่น ที่ในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นผมว่าพอสินเชื่อเริ่มกลับมาโตเขาเริ่มกลับมาขยายพอร์ตสินเชื่อเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นเงาตามตัวคือการตั้งสำรองต้องตั้งตามขึ้นมา จะทำให้กำไรของเขาเนี่ยมันไม่ได้ perform ได้ดีนักเมื่อเทียบ year on year นะครับอาจจะไม่ได้เห็นการโต year on year หรืออาจจะเห็น flat flat year on year เมื่อเทียบกับติดล้อหรือ MTC ที่เห็นการเติบโต year on year ที่สูงกว่านะครับดังนั้นเป็นสองประเด็นฮะโตโตน้อยกว่า กับ cycle เอ็น พี แอล ที่ผมว่าอาจจะมา ในอนาคตซึ่งคนอื่นเขาผ่านไปแล้วนะครับ
ครับ นี่คือเหตุผลที่ไม่เลือกสวัสด์นะครับ คุณไอซ์ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อน <laughs> ดื่มน้ำก่อนนะครับ
ได้ครับได้
สรุปนะครับ
ครับ
กลุ่ม Finance นะครับ คุณไอซ์เลือกรองแชมป์ก็คือ MTC เมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชน เป้าพื้นฐานปลายปีนี้ หกสิบ บาท ส่วนแชมป์ก็คือเงินติดล้อจำกัดมหาชนนะครับ เป้าพื้นฐานปลายปีก็คือ สี่สิบหก บาท สี่สิบหก บาทนะครับ นี่คือ Finance นะครับ นี่คือหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะสดทาง Facebook กลุ่มปิดเจอกันสด สี่ ครั้งครับ เริ่มต้นวันที่ ห้า และวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ตั้งแต่ หนึ่ง ทุ่มเป็นต้นไป แล้วก็ตามด้วย คิว แอนด์ เอ สอง รอบนะครับ สอนโดยโอปป้าป๊อป คุณชันชัยพันธธนกิจนะครับ และเนื่องจากช่วงนี้ครับ เรามีการเปิดให้ พรีออเดอร์ รอบ สอง สำหรับเสื้อ เอ็ม พี Shirt ด้วย ดังนั้นครับ ใครที่ลงสมัครใน เอ็ม พี ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า ได้สิทธิ์ในการ พรีออเดอร์ เสื้อ เอ็ม พี Shirt ฟรีหนึ่งตัวตามไซส์ที่ระบุไว้ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงได้ที่ LINE ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ